นี่ก็รถส่งนมครับ รถขนนมครับไปแล้วครับพร้อมกับกระสอบอะไรไม่รู้เพียบเลย นี่ก็เป็นถังนมที่เขาเอามาให้เราล้างครับ เป็นถังนมของเราเองครับ งานวันนี้ก็เสร็จไปสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็วัวก็รอกินหญ้าให้เสร็จแล้วก็ปล่อยออกนะครับแล้วก็วัวได้เข้ามาฝั่งทางซ้าย เพื่อไปกินอาหารเสริมบำรุง <sighs> วันนี้ก็ เหนื่อย เหนื่อยต้องป่วยเนี่ยเออเป็นไข้อะรู้สึกมึนๆเนี่ยแต่ก็ต้องทำ เพราะนี่คือการฝึกงานของเด็กแม่โจ้ แน่นอนอยู่แล้ว เนาะ